คลิปนี้จะมาบอกว่าทำไมถึงไม่ลงคลิป โอเค ไปเริ่มกันเลย หนึ่งเลยคือตอนทำคลิปเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหม แต่เวลาที่มีอยู่เนี่ย มันก็ต้องทำการบ้าน ถูกไหม ซึ่งการบ้านมันก็เยอะพอสมควรเลย และอีกอย่างหนึ่ง เวลาเนี่ยมันมีน้อยมาก สมมติว่าตัวละครเราเนี่ย คือการเดินทางของนาฬิกา มันก็จะไปเร็วขึ้นเรื่อยๆ และมันก็จะ แล้วก็การทำปกคลิปเนี่ย มันก็ใช้เวลาโคตรนานเลย และอีกอย่างหนึ่ง ประเด็นเลยคือเจอรี่เนี่ย มันเป็นคนช่วยทำปกคลิปนิดนึง นิดนึงจริงๆอะ่ะ แล้วมันก็มาล้อเลียนว่าทำปกคลิปช้า และอีกอย่างหนึ่งตอนตัดต่อเนี่ย มันใช้เวลาโคตรแต่โคตรโคตรนาน แล้วก็ใช่ มีคนชื่อว่าดูมมาช่วยตัดต่อคลิป นิดนึงอีกแล้วอะ่ะ แล้วก็ มันมีสอบ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ มานั่งบ่นเฉยๆ โอเค จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกัน